โคลนกุญแจ บี เอ็ม บี ดี ซี สาม นะครับ จากดอกกุญแจรีโมทของลูกค้านะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำการโคลนนะครับ เราจะต้องดูนะครับว่าตรงนี้เขียนว่าฮังการีหรือเม็กซิโกนะครับ ถ้าเขียนว่าฮังการีสามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าเขียนเม็กซิโกตอนนี้ยังทำไม่ได้นะครับ หลังจากดูนะครับ ตรงนี้เป็นฮังการีเสร็จนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาใช้เครื่อง เค ดี เอ็กซ์ สี่ ในการทำนะครับ
Wow!
ขั้นตอนแรกนะครับที่เข้าที่ฟังก์ชันรีโมทครับ เลือกตัว Smart Key Clone ครับ เลือก บี ดี ซี ครับ เลือก G นะครับ กดตกลงครับ กดเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น บี ดี ซี สาม นะครับ เราต้องเอาตัวคีบตัวนี้มานะครับ เขาจะมีบอกนะครับหนึ่งนะครับ ข้างบนก็คือสีส้มนะครับ สองนะครับ กาวคือแบต คือว่ากาวคือสายเส้นดำนะครับ สามนะครับ แบตคือสีแดงนะครับ วี ซี ซี นะครับ สี่นะครับ บาวสีน้ำตาลนะครับ ก็ใส่เราใส่ครบสี่เส้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับ หลังจากเราใส่สายเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการหนีบนะครับ แล้วก็เอาตัวของสายของ เค ดี เอ็กซ์ สี่ นะครับ ใส่เข้าเครื่อง เค ดี เอ็กซ์ สี่ ครับ ใส่เข้าเครื่องเสร็จนะครับ กดที่ฟังก์ชันรีโมทครับ เลือก Smart Key Clone นะครับ เลือก Smart Key Clone ครับ แล้วเลือก G Series นะครับ กดตกลงครับ Read Chip Data นะครับ กดตกลงครับ เครื่องก็ทำการ read ให้เลยนะครับ อ่านข้อมูล Success นะครับ หรือว่าสำเร็จนะครับ กดตกลงครับ ตอนขั้นตอนนี้นะครับเขาให้เราเลือกว่าเราจะใช้โหมด เอฟ จี บี Remote เอฟ จี บี หรือว่า Remote Original นะครับ หรือว่าของแท้นะครับ ซึ่งเราจะใช้ Remote คีย์ ดี นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็น Remote เอฟ จี บี นะครับ สองสาม นะครับ กรอบก็จะเป็นทรงนี้นะครับ เราก็วางตัว เอฟ จี บี นะครับ ลงไปในช่องนะครับ แล้วกด เค ดี เอฟ จี บี Type ครับ แล้วก็เลือก เอฟ จี บี Remote นะครับ แล้วก็จะมี เอฟ จี บี ที่เป็น Phone Key นะครับ แต่วันนี้เราใช้ตัว เอฟ จี บี Remote ครับ แล้วก็เลือกประเภทประเภทซอฟต์แวร์นะครับ ตัวนี้จะเป็น บี ที ซี สาม นะครับ แล้วก็คลื่นความถี่นะครับ คลื่นความถี่นะครับ เราสามารถดูได้ตัวตรงของลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็น สี่สามสี่ นะครับ สี่สามสี่ เราก็เลือกเป็น สี่สามสามจุดสองศูนย์ แล้วก็ สี่สามสี่จุดหกศูนย์ นะครับ ถ้าเป็น สี่สามสาม นะครับ เราเลือก สี่สามสาม ด้านล่างนะครับ กดตกลงครับ เครื่องก็กำลังทำการเขียนให้นะครับ Generation Successful นะครับ ก็คือก็คือตัวนี้สำเร็จแล้วนะครับ ใส่กรอบแล้วก็สตาร์ทรถนะครับ การทำกุญแจ บี เอ็ม ก็ไม่ยากอีกต่อไปนะครับ โดยโดยโดยเราใช้ตัวคีบนะครับ คีบเข้ากับดอกรีโมทนะครับ ไม่ถึงไม่ถึง สาม นาทีถึง ห้า นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งตัวคีบตัวนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ในเว็บไซต์ผลเลิศนะครับ เอาไว้ใช้คู่กับ เอ็กซ์ สี่ นะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจเครื่อง เค ดี เอ็กซ์ สี่ นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ในเว็บไซต์ผลเลิศนะครับ หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักมาที่ ไลน์ แอด ผลเลิศนะครับ หรือว่าโทรเบอร์ ศูนย์ สอง แปด หก แปด หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ นะครับ หรือว่าลูกค้าคนไหนนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างครับ